มาสิกวนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดีๆ Channel นะคะ วันนี้ มี เอฟ ซี นะคะเนาะ พอดีเลยนะคะ เอฟ ซี เพิ่นมานะคะ มาไหว้องค์ปู่นะคะเนาะมาทำคลิปด้วยนะคะ อ่า บ๊ายบาย พี่พี่พี่วีออนนะคะ อ่า เราก็จะพา เอฟ ซี ชมบรรยากาศนะคะนะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกนะคะเนาะ ปล่อยๆนะคะ อะไรคุณแม่
ไปไปรู้ไปแย่งเห็ดกับเขามา ให้เขาหาได้เราก็จะไปโชย
เออ อะไรคะนะ อู้ เห็ดปวกนะคะเห็ดปวก
เห็ดบวกเห็ดตาบ
อ่านะคะ
ไปหาไปหาเห็ด
ไม่ชอบไปหาเห็ดนะคะเนาะ ค่ะ
หาเห็ดมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้นฮัก
สวัสดีครับโอ้โหไม่ต้องไหว้ผมพี่อายุมากกว่าผมเยอะ
อ่ะ ค่ะพี่ก็พี่เหอะนะเรานับถือเหมือนพี่นะคะนะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
และตัวเล็กอะครับ
ตัวเล็กหลับกับพ่อค่ะอยู่บ้าน
โอ้ติดพ่อ
ลูกติดพ่อ
โอ้ พี่โหติดพ่อ
ค่ะ เขาทำอะไรกันคะตรงนี้ อ่ะนี้
เขาจะทำเอ่อคุณพ่อลี่เขาจะทำอะไรหรือเปล่าต้องถามคุณพ่อลี่
ตลาดนะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะนะ อ่า เราก็มาอัปเดตนะคะเนาะ วันนี้เป็นตลาดน้อยนะคะจะเป็นตลาดน้อยละ ไปด้วยดีกว่า เพิ่นเพิ่นโซยังกันนะคะเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดพี่น้องลูกสะใภ้เขาไปหามามึงแม่ ยุงกัดแขนร้ายเหมือน
คือไม่อยากไป
มาทำไมอีก เธอ
มาไปอีกไหม ไปค่ะกินข้าวกินน้ำสักกันยังไป
พี่น้อง มันบานแล้วตัวนี้
กินข้าวกินน้ำสักกันยังไป
โอ้
ตรง
ยมันนี่เฮ็ดหลายแท้พี่น้องเอ้ย
ตรงนั่นน่ะล่ะเอ๊ะเสาไฟฟ้าไหมค่อย
สวัสดีค่ะ
มันต้องลืมไป
สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่
เสาดันเห็นบ่เลื่อม
อ่าเห็ดนะ
เฮ็ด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 
ตีนเสานั่นแล้ว ไปแล้วยังไปไหมไปแล้วยังไปไหม
บอก ถ้าไปอีก
คอยไปจังไดคอยหาบ่เป็นคอยดึงเอาเลยได้คอยบ่ได้ให้มันขึ้นมาน้ำหลากนำเด้
อืม
ตรงนั่นน่ะโอนตรง
ไป ตรงที่เข้าไปนะบอก
ตรงพุ่นเออเฮาเราไปหาตรงพุ่น
ตรงที่เข้าไปนะยุ่งหลายนะต้องท่าน้ำดีๆแล้วไปนะ
งามเนาะ
งามค่ะงาม
ไปแล้วก็ยุ่งไปนั่ง
แกงเห็ดป่นก็ได้แจ่วก็ได้
แน่
เฮาก็มีกิจกรรมล้างเฮ็ดต่อนะคะพี่น้อง
ไม่อะไร
<laughs>
เด้อ
อ่าบังเอิญมาแล้วก็เจอเห็ดนะคะวันนี้
ค่ะ โอ้ย
เจอเห็ดในกระคุ
ได้หลาย ได้หลายอยู่เด้
ค่ะ
หม้อหนึ่งอยู่เด้นี่โอ้ยหนักซึกๆอยู่
อ่า
มันบานหมดแล้วเนาะ
ไม่ดอกงามๆว่าพอดีเนาะพอดีกินมาว่าพอดีกินใช่ไหม
อืม
อ่าแต่ว่า
พี่น้องบ่อึดแต่แนวกินเด้อกกกอกนั่นน่ะ
ถ้ามันตุ่มๆมันจะคักเนาะ
หาในสวนยางนะคะนี่นะคะ
พอดี ส่วนอย่างส่วนไหน ไม่ชอ นี่
สวนยางนี่เออสวนยางนี่หาแล้วสวนยาง
อ๋อ
สวนยางเราไม่ค่อยมีหรอก
ทางไหนหา
อ่า
อ่าถ้ามีกับมันสิเป็น
จัดการเลยค่ะจัดการเลยมื้อเที่ยง
มีกับบ่ท่านแดดจังกึมส่วนยางของเขาเนาะ
แต่จังเกิด
เอาก็ เราออกมาข้างนอกก็ดินนั่นน่ะสิเอาเราให้มัน
นะคะ ค่ะ
เยอะอยู่เพลงขัง
โอ้ยมันหากินเป็น
อ่ะ
อุดรเหรอกลับอุดรเหรอ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะกลับมาวันไหนเนาะ
บ๊ายบายพี่โชคดี
กระเป๋าใบใหญ่ไปแล้วนะ
คิดถึงนะคะคิดถึงอ่า
โอเคเดินทางปลอดภัยอ่ะ
ค่ะนะคะ โอ้ไปแล้วนะคะพี่วีออนกลับอุดรนะคะ ไปแล้วนะคะ
เก็บข้าวของกระเป๋าใบใหญ่นะเดินทางกลับบ้านเกิด
ค่ะ ค่ะ
ทางคุณแม่นะไม่สบายนะครับแล้วก็จะไปโอนรถด้วยนะ
อ๋อ อันนี้ทำห้องเช่าเหรอคะ เหรอคะช่างตั้มอันนี้ทำห้องเช่าเหรอคะ อ๋อค่ะ อ๋อดีดีเนาะ จะได้เจริญเจริญแล้วทีนี้กกอกนะคะ
โอ้ยกับแม่เลยเนาะ
อืม
วิดีโอเป็นแสนกับโลบเนาะความจำมันก็เต็ม
<laughs> นะคะ แวบ อืม
อันนี้นะเป็นภาพค่าให้เก็บไปไง
บรรยากาศนะคะ ทำไมวันนี้มืออ่อนแอสั่นๆ ใครทำอะไรเอ่ย มาเจอเห็ดปวกอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าน้องมาต่อยค่ะ อันนี้เห็ดปวกใครหามาคะเนี่ย
ไปเอามาเอง
ซื้อได้ไหม อุ้ย มีขาย
สัญญาณ
อ๋อมีขายวะ ขาย ขายให้เจียวน้ำเนี้ย <laughs>
แม่เสียวมาเขียนเอง
อ๋อ แม่นะวะ แม่ไปใส่ ไม่อยู่เหรอคะ อ๋อ อันนี้ก็เป็น ร้านน้องมาตอยนะคะ น้องมาตอยเฝ้าบ้านคนเดียวนะคะ เห็ดน่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม เอ่อ เมื่อกี้เราไปดูของ แม่ชอเนาะ ใหญ่กว่านี้ ตอนนี้ตอนนี้กำลังตุ้มๆอยู่ค่ะเนาะ อือหือ น่าทานเลยนะคะ ใครทำอะไรเอ่ย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดีๆ Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ